วิญญาณหมากลับมาหาเจ้าของ ไข่มุก เป็นชื่อของหมาน้อยตัวสีขาวขนปุกปุย น้องเป็นพันธุ์ชิสุ น่ารักและแสนรู้มากๆ ผมได้รับเป็นของขวัญในวันเกิดเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ในทุกวันผมจะเฝ้าถนอม ป้อนนมป้อนข้าว ผมรักและเอ็นดูน้องมากๆ จนวันเวลาผ่านไป น้องไข่มุกก็เติบโตขึ้นไปพร้อมๆกับผม แต่ถึงแม้ว่าน้องจะโตสักแค่ไหน ตัวของน้องก็จะยังคงเล็กมากๆ รอยยิ้มและแววตาของน้องเมื่อมองผม มันดูแวววาวไร้เดียงสาเหมือนกับเด็กไม่มีผิด ในตอนที่ผมเลี้ยงน้อง ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ต่อมาผมก็ต้องกลับบ้านที่ต่างจังหวัดในภาคอีสาน ผมจึงได้พาน้องไข่มุกกลับมาอยู่ที่บ้านด้วย เวลาผ่านไปได้1 ปีกับ 3 เดือน ในวันนั้นมันเป็นวันที่ผมเสียใจที่สุด และมันก็ทำให้ผมเจ็บปวด ทุกเรื่องราวทุกคำพูดของผมเอง มันได้ตามหลอกหลอนติดอยู่ในหัวใจของผมมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องมันมีอยู่ว่า ในเช้าของวันนั้น ผมอารมณ์ไม่ค่อยดี ผมก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมกลับไปพานใส่เจ้าไข่มุกตัวน้อยของผมเสียได้ น้องพยายามเข้ามาหยอกเข้ามาเล่นด้วยเหมือนกับทุกๆวัน ผมรำคาญจึงได้ไล่ตวาดน้องออกไป จะไปตายที่ไหนก็ไป ไปไกลๆเลย อย่ามาวุ่นวาย เป็นประโยคเดียวสั้นๆ แต่ผมเจ็บปวดมากในทุกครั้งที่มันผุดขึ้นมาหลอกหลอนผม ผมจำได้ดี แววตาและใบหน้ากลมๆเล็กๆนั้น เศร้าเสียใจลงในทันที ผมมองเห็นดูหลังของน้องไวๆวิ่งเข้าไปในบ้าน และนั่นมันเป็นความทรงจำสุดท้ายของผมกับน้องไข่มุก ในช่วงสายของวันเดียวกันนั้น ผมก็ได้นอนเล่นที่เปลหน้าบ้าน กำลังดูหนังเพลินๆ แต่แล้วเสียงของยมทูตก็ตะโกนบอกกับผมว่า เฮ้ย นั่นตัวอะไรขนปุยๆสีขาวๆ มันโดนรถชนนอนตายอยู่ข้างถนนหน้าบ้านของผมพอดี พอผมได้ยินแบบนั้น หัวใจของผมมันก็วูบเลยครับ ผมรีบหันไปมองต้นเสียง เห็นรถสามล้อคันหนึ่งขับผ่านไป ผมนึกได้ว่าผมไม่ได้ปิดประตูรั้วหน้าบ้านเอาไว้ ผมรีบลุกขึ้นจากเปลแล้ววิ่งไปดูที่หน้าบ้าน ผมแขนขาสั่นละทวย หัวใจผมเจ็บแป๊บ ใจของผมมันเต้นตุบตับ ตุบตับ น้ำตาของผมมันร่วงหล่นไหลออกมาในทันที ภาพที่ผมเห็น น้องไข่มุกมันนอนหายใจรวยริน ช่วงหน้าอกของน้องมันบวมๆมาก แต่ส่วนขาหลังมันแบนไปหมด ที่ดวงตาของน้องมีน้ำตาไหลเต็มเบ้า ผมค่อยๆเดินไปหาน้อง แล้วผมก็ค่อยๆประคองตัวน้องขึ้นมาวางไว้ที่ตักผม สายตาของน้องจ้องมองมาที่ผมด้วยแววตาที่เศร้ามากๆ ผมน้ำตาไหลพล่าน สะอื้นอยู่ภายในใจ น้องเริ่มชักกระตุก 3-4 ที แล้วน้องก็จากผมไป ตอนนั้นผมร้องไห้หนักมาก ร้องแบบไม่อายใครเลย มือไม้ผมสั่นไปหมด ภาพความทรงจำผมกับน้องมันเริ่มผุดขึ้นมาในหัว และในวันนั้นผมก็นึกขึ้นมาได้ ว่าผมเองก็ยังไม่ได้ให้ข้าวน้องกินเลย ผมเสียใจมากๆ เจ็บปวดทรมาน น้องชายของผมเดินออกมา ช่วยพาผมนำร่างของน้องไข่มุกไปฝังเอาไว้ที่สวนหลังบ้าน ผมทำหลุมศพให้น้องอย่างสวยงามที่สุด ผมเสียใจมากในทุกๆวัน ผมจะคิดถึงแต่เรื่องราวที่เคยผูกพันกับน้องมาโดยตลอด พอคิดทีไรผมก็จะร้องไห้ทุกที ความทรงจำสุดท้ายของผมที่ทำให้น้องต้องเสียใจ คำพูดของผมมันโหดร้ายมากๆครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะไม่พูดไม่ทำแบบนั้นกับน้องเลย แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว เวลาไม่อาจหวนคืนมา วันเวลาผ่านไป ผมก็ทำบุญให้กับน้องบ่อยๆ ผมเริ่มฝันเห็น น้องไข่มุกมันมาปรากฏตัวให้ผมเห็นในฝันบ่อยขึ้น พอผมตื่น มันก็ยิ่งตอกย้ำความผิดของผมภายในใจมากขึ้น ผมพยายามทำบุญให้น้อง แต่จนแล้วจนเล่าผมก็ยังคงติดอยู่ในวังวนของความผิดนั้นไม่เคยลืม จนกระทั่งในคืนหนึ่ง มันเป็นคืนที่ไฟดับพอดี ในหมู่บ้านมืดสนิท ผมพยายามนอนให้หลับ แต่ด้วยความร้อน ผมจึงนอนไม่ได้ ผมเดินออกไปรับลมข้างนอก ผมจำได้ว่าผมออกไปนอนอยู่ที่เปหน้าบ้าน ลมเย็นๆมาจากที่ไหนไม่รู้ พัดวูบมาปะทะกับร่างของผม ผมขนลุกซู่ขึ้นมาในทันที เสียงหมามันก็พากันหอนขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย จนผมเกือบจะวิ่งเข้าไปในบ้าน แต่สายตาของผมมันเห็นอะไรบางอย่าง สีขาวๆกลมๆวิ่งผ่านหน้าผมไปในความมืด มันวิ่งออกไปที่หน้าบ้าน ผมเห็นแบบนั้นผมก็สงสัยจึงได้เดินออกไปดู ปรากฏว่าร่างของหมาน้อยตัวหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างๆถนน จุดตรงที่น้องไข่มุกเสียพอดี ในความมืดกับลูกหมาสีขาวๆ มันจึงเห็นเด่นชัดมากๆ น้องนั่งหันหน้ามาหาผม และส่งยิ้มให้ดวงตาแวววาว ผมร้องไห้ด้วยความคิดถึง น้องไข่มุก น้องไข่มุกมันกลับมาหาผมจริงๆ ผมหยิกตัวเองแต่ผมไม่ได้ฝันไปจริงๆ พอผมเดินไปนั่งอยู่ตรงหน้าของน้อง น้องก็กระดิกหางให้ผม ผมจึงรีบบอกน้องให้เข้าบ้านของเราได้แล้ว เพราะมันดึกมากแล้วนะ พอผมพูดจบ น้องก็รีบวิ่งนำหน้าของผมเข้าบ้านไปในทันที ผมจึงรีบวิ่งตามน้องไป ปรากฏว่าน้องวิ่งไปตรงที่ผมได้ฝังร่างของน้องเอาไว้ น้องไปนั่งรอผมอยู่ตรงนั้น ผมจึงรีบบอกน้องว่าให้นั่งรอพ่อแป๊บหนึ่งพ่อจะไปเอาข้าวมาให้กิน พูดจบน้องก็กระดิกหางให้ผม ผมจึงรีบวิ่งกลับเข้าบ้านไปเพื่อเอาอาหารเม็ดสูตรที่น้องชอบมาให้กิน ผมนั่งมองดูน้องกินอย่างอร็ดอร่อย จนกระทั่งน้องกินหมดเกลี้ยง จากนั้นน้องก็เดินมานั่งบนตักของผม ผมจึงบอกกับน้องว่าผมขอโทษ ผมรักน้องมากๆ น้องก็มองหน้าผมและกระดิกหางให้ ผมนั่งกอดน้องเอาไว้อยู่แบบนั้นนานพอสมควร จนกระทั่งมีเสียงหมามันหอนขึ้นมาอีกครั้ง น้องไข่มุกก็ลุกเดินออกจากตักของผม แล้วเดินไปนอนหมอบอยู่ที่ตรงหลุมศพของน้อง น้องหันหน้ามามองผมและส่งยิ้มให้ก่อนจะหายไป ผมรับรู้ได้ว่าน้องอยู่ตรงนั้นไม่เคยไปไหน และน้องก็คอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวผมตลอดมา แต่แล้วผมก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะตกใจเสียงพัดลมที่เปิดตอนไฟฟ้ามาพอดี ผมรีบลุกขึ้นมองไปรอบๆ นี่ผมฝันไปจริงๆหรอ ผมลุกขึ้นมานั่งร้องไห้เพราะคิดถึงน้องมากๆ ก่อนที่ผมจะลุกเดินไปเปิดหน้าต่างเพื่อรับลม และแล้วสายตาของผมมันก็ไปเห็นก้อนกลมๆสีขาวที่กำลังวิ่งดุ่มๆเข้ามาในบ้าน ผมแน่ใจมากๆว่านั่นคือดวงวิญญาณของน้องไข่มุก ผมรีบวิ่งออกไปดูเห็นแต่หลังไวๆ น้องวิ่งหายไปตรงหลุมศพน้องพอดี ผมดีใจมากๆที่ได้เห็นน้อง เช้าวันต่อมาผมจึงรีบไปทำความสะอาดตรงนั้นและได้หาดอกไม้สวยๆไปปลูกเอาไว้ และได้ทำกระท่อมน้อยขึ้นเพื่อที่ผมจะได้ไปนั่งเล่นในตอนที่ผมว่างๆผมจะนำอาหารเม็ดสูตรที่น้องชอบไปเทเอาไว้ใส่ถ้วยของน้อง และผมจะชอบไปนั่งเล่นกับน้องบ่อยๆ เวลาผมว่างผมก็จะไปทำบุญและอุทิศให้น้อง ผมทำอยู่แบบนั้นเป็นประจำจนวันเวลาผ่านไป จากวันกลายเป็นเดือนจากเดือนก็กลายเป็นปี ผมก็ค่อยๆปล่อยวางเรื่องของน้องไข่มุกลงไปได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะลืมไปเลยนะครับ มันก็แค่เจ็บปวดน้อยลง ในทุกๆครั้งที่ผมคิดถึงเรื่องของวันนั้น แต่ผมก็มีความสุขแล้วที่ครั้งหนึ่งผมกับน้องไข่มุกเคยมีความทรงจำดีๆด้วยกัน จนมาถึงทุกวันนี้ผมก็ยังคงนึกถึงและไม่เคยลืมหมาน้อยขนปุกปุยที่ชื่อว่าน้องไข่มุกของผมเลย และผมก็ไม่คิดจะเลี้ยงหมาหรือแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรอีกเลยครับ ความเจ็บปวดในวันนั้นทำเอาผมจดจำแบบไม่มีวันลืมปล.ทุกวันนี้ผมมีลูกสาวผมรู้สึกว่าผมคุ้นเคยกับลูกสาวคนนี้มากๆอาจจะเป็นไปได้ว่าน้องไข่มุกอาจจะมาเกิดเป็นลูกสาวของผมแล้ว ยังไงก็ตามทุกวันนี้ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ผมนึกถึงเรื่องราวของผมกับน้องไข่มุกหมาน้อยสุดรักของผมตลอดไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ